สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศการเก็บเห็ดนะคะ ก่อนอื่นก็ เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ มีถังแล้วก็มีมีดนะคะ สำหรับ ไปเก็บเห็ดวันนี้เนาะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ นั่งรถไปก็ประมาณ 40 นาทีนะคะ ไปที่ เขาเรียกว่าป่าสน ไปกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยกัน 4 คนนะคะ ก็ขับรถไปชมบรรยากาศไปด้วยเนาะ บรรยากาศช่วงนี้ก็จะเย็นๆหน่อยค่ะ บางวันก็มีฝนตกเนาะ บางวันก็ไม่ตก อากาศก็เริ่มหนาวแล้วค่ะ ที่เมลเบิร์นรัฐวิกตอเรียนะคะ เข้าในป่าแล้วค่ะ อีก ไม่นานก็ถึงป่าสนละ บรรยากาศดีค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ป่าหญ้าอะไรก็จะเขียวชอุ่มดีนะคะ บรรยากาศ ค่อนข้างจะสวยงาม อากาศดี บ้านเมืองเขาน่าอยู่ค่ะ อากาศบริสุทธิ์เนาะ ไม่เหมือนบ้านเรา ถึงป่าสนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไป หาเห็ดกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะคะ ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเนาะสุ่มมานะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็เลย พากันมาดูมา เข้ามาป่าดูว่าเห็ดมันจะออกหรือเปล่าเนาะ ปกติแล้วที่นี่จะออกประมาณเดือน พฤษภาค่ะ แต่อันนี้มาก่อนเนาะ รู้สึกว่า ฝนมันตกบ่อยก็เลยมาดูกัน เห็ดที่ เรามาเก็บวันนี้ก็ ชื่อว่าเห็ดแครอทหรือว่าเห็ดสนนะคะ ที่เมืองไทยเรียกว่าเห็ดสน ไปเลยค่ะ ไปหาเห็ดกันนะคะ นี่ค่ะ น่าจะได้ละ นี่ค่ะ เห็ดแครอทเป็นสีส้มค่ะ แล้วก็อีกเห็ดที่เป็นสีขาวก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะเนาะ
แม่นก่อน แม่นครับแม่น แม่นหมดเลย ได้กินอยู่มาดูเห็ดแครอท
อันนี้ตัวแบบ เป็นหมู่เนาะ เห็นนี่เนาะ แมงครบอยู่ เบียร์เขาก็มีเบียร์อะ
โอ้ เห็ดนี่บ่ได้ เห็ดนี่โอเคอยู่
แต่ในกินแล้วก็
โอ้
ไอ้ดอกตุ้มนี่นี่
นี่ดอกตูมโอ้นี่ เห็ดผึ้ง
เฮ็ดนี่ไอ้ซื้อกินนะ
เนี่ย
แมงกินนี่
เดี๋ยวเดินเอาเห็ดนี่ออกก่อน
ฮะ
เจ๋งเอาน้ำขู่มาอู้มันหมด เดี๋ยวเจ๋งเนี่ย เจ๋งดู
ตีเดียวนะไอ้ ว่าถ้ามันออกกับตังหลุมนี่ก็ต้องออกนะ ต้องไล่แก้วตังครีมเนี่ยมาแล้ว ไม่ใช่รถ
ค่ะ แล้วก็หาระยะเวลาหนึ่งนะคะ ได้ถังหนึ่งนะคะ มันช่วงนี้มันยังไม่ค่อยออกนะคะเนาะ ได้ถังหนึ่งก็พอเอาไปกิน กลับมาบ้านก็มาล้างนะคะ ล้างทำความสะอาดเนาะ เอาขี้โคลนออก อย่าลืมกดติดตามเพจสไตล์ N&N ด้วยนะคะ ถ้ามีสาระดีๆ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ